โอ้ยพ่อแม่พี่น้องป้องปลาพวกนี้ใหญ่คักใหญ่แน่บัดนี้ผลึกแล้วตัวนี้ได้จักโลได้คิดว่านี่
โยพอโลได้มันรูดมือคนใด
เจ้าเสื้อนำแยงเจ้าเด้อ
2 โลได้บ่เนี่ยตัวนี้
คือมันเสียอันนั้นหลายเที่ย
2 โลได้2 โลได้
มันก็ได้งมหลายเที่ยเลย
ตัวนี้2 โลได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ปลา
ตึบโอ้ย ใช่ล่ะโอ้โอ้ โอ้พ่อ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  พุ่นน่ะ
มีเกิบได้หนีกันยังไปบ่ได้
โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ อือเข้าถุงแยงละบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักบัดนี้
เขาจับปลาตัวใหญ่เลย
จับปลาตัวใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่
นี่คือหันตะคนแล้วนะแม่
ยัง ว่าค่อย นี่มาพี่หนึ่งทางนี้ก็ยังบ่ทันได้ควัดนี่ พี่เดตัวหนึง
นั่น
พี่เด
อะไรจะตักเอาไหม
เจออีกแล้วตัวหนึ่ง
เอาไหม
โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่กว่ามาแล้วว้า พูดอะพูดอะพูดอะอ๋อหูยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ลงของ
ปลาตัวนี้เด้
แค่แล้วก็สั่ง
นี่เด้
รู้แก เฮ้ยเอา ดึงขึ้นมาเจอหนัก
มองนี้แหละตัวเยอะไปเห็นมันม่วน
มันหนักแล้วจังตักเอา มันหนักดึงใส่ยางพี่
ดีขึ้นบ่ได้ดี
นี่เงี้ยเหรอแก้แล้วนะ
มันบ่ได้เหยียบดอกปลามัน
กันย่านเยี่ย
มุดไปฆ่า ปลาดุกเติมมันเข้าโกนเบิดละครึ่ง
โอ้
ส่วนน้อยแหละมันอยู่นอก
แม่นเสียเจลอย
แก้นี่แม่ยางตัวนั้น
ปลาที่ไงมันจะได้มันสนามปลาเสียนนี่นะ
เออมันที่นี่ เต็งน้ำลงไป
อ้าปลาดูคำตัวนี้เอาไหม อ้าปลาดูมองนี่ ไปไปไปกูเอาบ่ได้
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะตัวนั้น พุ่นน่ะลอยกันแล้วพุ่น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 น่ะ
พวมเจอเรามองนี่ค่อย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  ไปกันบ่ได้ ที่เราเศร้า
เห็น หลายตัวพอ
พุ่นน่ะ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  ปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ็ดอูดลูดอยู่พุ่นน่ะ
คำเจ็บมือยักแคะรถ
เม้นเลย
ปากเลย มันก็เรียนที่นะ
เออเออเออพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ขอปลาดุกนี่
มีน้ำล้างอยู่ บวนอันขึ้นได้มันกระโดด
ปลา
อุ้ย ปันคอหันเอาไหม
มองนี่เห็นมันม่อนเล่า ปลาตัวนี้เนี่ย
ได้ บุ้มหนีบ่
นี่มันให้เลิก มันต้องคุมที่ตมลงบดชั่วโมง
อ้าวตัวเตี้ย
ว่ามันหลงนอกอะไร
มันลงจะรู้มันว่ามันบ่ได้จะลงเลย
เอาไปแข่ง
ทำอะไร มึงทำอะไร มึงทำอะไรมึงอ่ะ ทำอะไรมึง
เอาไปเบิดป่า
โอ้ยไปแล้วห้ามไปเลย
เอาไปเบิด
พุ่นน่ะแล่นลงมาอยู่ละตัวนั้น
ไป
แม่พี่เด้อยู่ทั้งกระปุกพี่นะแม่
ดี ดี เพิ่นม่วนอยู่นี้เนาะเพิ่นเนาะ
อ๋อ ตัวนี้3 โลคุณ FC เอ้ยพุ่นน่ะ โอ้โห ลงของแล้วบัดนี้เต็มของเลยตัวเดียว คัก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 
ฮัดมันอยู่นโกนเนาะตัวหันเนาะ
อยู่โกนหัว
เสียงอยู่ในโกนไม้เนี่ยกระดังอยู่ขวากคากโคกคากอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น่ะโกนไม้นี่ สังเกตเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะขอนมีขอนอีกได้ปิดหูไว้เรียบร้อยแล้วว่าซั่น เออ อันปิดหูไว้แล้วนี่มีแต่กระป่าเพิ่นมาเสียงดังครุครุครุอยู่แหม เออ มันเป็นนั่นขอนที่เป็นโกนทางในเนาะปลามันก็จะเข้าไปอยู่ในหลืบโกนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอาใบบัวปิดปากไว้แล้ว เออ ปิดปากโกนไม้เด้อบ่แม่นปิดปากผู้ใดเด้ <laughs> ได้ระบบปลาคอตัวนั้นน่ะแม่
มันได้ไป
พูดไปพูดไปนะ เออเวียนมาเวียนมา
มันไปฮอด
น่ะเห็นแต่หัวเห็ดโผอยู่ไหม
เตรียมไปก็เลยแล้วเมื่อยแหละ
ปลาขอปลาขอ
อีกกว่าบัน
โอ้ยแม่นหยังบาดนี่ พ่อใหญ่อันนี้โอ้ยปลากระบอกงุ้มพอไปม่างเครื่องบาดนี่ โอ้ <laughs> เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ผู้นี่บ่งุ้มปลาได้จักมันพังอีหยังพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยขออนุญาตหัวเด้อเฮ็ดจังได๋ <laughs> บ่อยู่ซื่อๆบ้านเมืองมันงุ้มปลาเจ้าของไปม้างเครื่อง
ดีแล้วแหละมีผู้มามังเถอะ
<laughs>
โมเมนต์เลยอ่ะ
ไม่ถือห้าม
มันต้องขึ้นไปถึงที่อีกก่อน
ไม่ถือ
ฝ่ามันบ่เห็น
โอ้ห้าม
เอามาที่ถึง
เอาไหมพ่อ
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ทุกท่านว่าจะได้ปลาเยอะปลาน้อยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ ก็ยังงมยังไม่เสร็จนะคะ เนี่ยยังงมไม่เสร็จ
คนเอา
โอ้ย
นี่นะคะ
พอเห็นหัน
ข้างบนก็ยืนให้กำลังใจกันนะคะ กลุ่มเครือญาติพี่น้องนะคะ คุณ FC
เห็นกระเจ้าสร้างที่เนี่ยอยู่น้ำเจง
อ๋อค่ะ
อ้าว
ค่อยยังว่าเอ้า
นี้เอาเมื่อวานเมื่อซืนนี่
ฮะ
กันมาควงเมื่อวานเมื่อซืน
บ่ก้อนเจ้าทำไมอีกค่อยเห็นหัน เอ้า
ก็ต้องเทียกันมา
เรามาเอาฝ่าได้นี่น้ำคุ้นนี่
เข้ามาสิเอ็ดดี
นี่ก็ย่าพานะคะ
อ๋อค่อย
ย่าพาเอ้ยลงมางมหอยเด้อ
ก็มาก็ได้แง่ค่ะ
พอได้ยินอยู่
นะเบิดละ
ลงมางมหอยย่า
แต่ก้อนหัน มันเรามาเอาฝ่าเนี่ยน้ำคุ้น
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะ ถ่ายให้คุณ FC ได้เห็นนะคะ หลังจากที่นะคะ เก็บปลาขึ้น บนหนองเนี่ยนะคะ ให้หมดก่อนเนาะเดี๋ยวป้าอรก็จะถ่ายให้เห็นนะคะ
มันประยุทธ์จะลุ่มมันนะห้ามได้ห้าม
ว่าได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะคะ
เอาลงไปกันขึ้นบ่ได้แล้วยุดจะลุ่มมันละป่า
ดูสิคะหอยก็ขึ้นมานะคะ คุณ FC นั่นค่ะ
เอาไปเอายุดจะลุ่มค่ะ
หอยโผล่ขึ้นมาแล้ว
เอาถึงที่
หอยนะคะ คุณ FC นั่นค่ะ
เข้าอัน
หอยโผล่ขึ้นมาหายใจ เพราะว่าเป็นขี้โคลนเป็นขี้ตมเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน เยอะมากเลยเนาะคะ
โอนก็
สังหลางอยู่เลยนะคะ หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
แบกขึ้นไปออก
นั่นค่ะ คุณ FC
เอ๊ะเลยจะแบกไปได้
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เอาขึ้นซอยไปหันเนาะ
เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
มันอยู่
นี่พี่ไปตัวนี้
เอาขึ้นไปเทก่อนเนาะ
เอาเถอะ
ห้องเดียว
เอาขึ้นนะผมขึ้นนะผม
วางนี้ก็ได้เราอยู่นี่เนาะ
เอายืนเอาหน่อยเอาเอง เออ บอกเลยไอ้ดีมันที่เล่นมาหาเฮานี่คือว่า
ของเดียว อันนี้ของเดียว
มันไล่เลยปะคอ
มึงอ่ะ
มันหักขี้ตมหักเพียงเอวพี่
เอามาจากนู้น
โอ้ยพอได้ห้ามเอ้ยไอ้ดี
พี่นะตัวหนึ่งก็อยู่พี่แม่นี่ เนี่ยขึ้นมาอีกแล้วนี่2-3 ตัว